สวัสดีครับ ดนตรีสีศิลป์ ผมนิวาอำนวยพุทธเมธหรือว่าอ่างกิรตินะครับ วันนี้เรา อาจจะมาชม ผลงานมาชมโรงงานของศิลปินท่านหนึ่ง ซึ่งมีความสามารถทางด้านผลงานประติมากรรม ซึ่งเอามานำมาใช้กับชีวิตของเขาจนประสบความสำเร็จมากมาย ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่าผลงานของเขาก็ทำรูปแบบยังไงทำในลักษณะไหน มีความก้าวหน้าหรือว่าเดินไปในเส้นทางยังไงสำหรับศิลปินท่านนี้ก็คือคุณ สมพศเทพแก้ว หรือว่าคุณโพ คนปั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำความรู้จักกับคุณโพ แล้วก็เยี่ยมชมโรงงานของคุณโพด้วยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโพ
พี่อ่างครับ
คุณโพหรือว่า คุณสมพศ
เทพแก้วครับผม
เทพแก้ว แต่ผมเนี่ยรู้จักในนามคุณโพแหละเพราะว่าเรียนมาด้วยกันสนิทกัน
ใช่ใช่เป็นเพื่อนกัน
ก็ขออนุญาตเรียกคุณโพคุณโพ
ครับผม
ก็คือว่าอย่างที่บอกว่าสนิทกันเพราะว่าจบจากวิทยาลัยศิลปะ
ศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชฮะจบมาด้วยกัน
ครับผมรุ่นเดียวกัน
ฮะ ทีเนี้ย สมัยที่เรียนศิลปะเนี่ย เข้ามาเรียนเริ่มแรกเลยเนี่ยมีความสนใจทางด้านศิลปะมาก่อน หรือว่า เป็นยังไง ถึงเลือกมาเรียนศิลปะ
จริงๆจริงๆตอนนั้นน่ะคือพ่อเนี่ยเป็นครู
คุณครู
ใช่ไหมฮะทีนี้พ่อก็บอกว่า ไปเรียนศิลปะเนี่ยลูก
อ่า
เพราะว่าจะได้กลับมาเป็นครูเหมือนกับพ่อเป็นครูสอนศิลปะพอเราเรียนอยู่3
อ่า
ปี
เออฮะ
อยู่ที่ศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช3 ปีนะครับเราก็บอกเฮ้ย เราก็รู้สึกว่าจะชอบทางด้านประติมากรรม
เหมือนกับเจอตัวเอง
ใช่ใช่เชื่อตัวเองว่า
ค้นพบว่าตัวเอง
เอ้ยเมื่อก่อ
ชอบประติมากรรม
นเด็กๆก็ชอบปั้นวัวปั้นควายอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็เราก็เฮ้ยทางประติมากรรมเนี่ยดูแล้วมันเป็นทางเราใช่ครับชอบด้วยอะไรด้วย
นั่นแหละใช่ ทีเนี้ยพอมาเรี
ใช่ครับ
ยนต่อที่กรุงเทพที่พ่อช่าง
ครับ โรงเรียนพ่อช่าง
โรงเรียนพ่อช่าง
ครับผม
ทีนี้มาสายตรงเลยประติมากรรมเลย
สายตรงเลยครับประติมากรรมสากล
ประติมากรรมสากลกับประติมากรรมไทยเนี่ยพื้นฐานมันมาด้วยกันไหม
จริงๆจริงๆถ้า พูดถึงว่า ผมว่ามันก็ไปด้วยกันนะมันก็มาด้วยกันนะ
คือถ้าเราสังเกตจากเนี่ยงานที่วางอยู่เนี่ยมันก็มีความเป็นไทย
ใช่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 ไอ้นี่มันเรามาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับเขาเรียกว่าให้เข้ากับการตลาด
อ่า ใช่ไหมใช่ไหมฮะ อ่าอ่า อ่าโอเค
ซึ่งไอ้การตลาดที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นงานไทย
อ่า
ผสมกับ งานสากล
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะเราก็ใช้สองประติมากรรมเนี่ยมาใช้ร่วมกันได้
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ตั้งแต่เรียนจบเอาเป็นว่าตั้งแต่เรียนจบรับปริญญาเรียบร้อยก็คือทำงานประติมากรรมมาตลอด
ครับ ใช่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  ผมคิดอยู่นะว่าผมก็อยากจะมีโรงงานอะไรแบบเนี้ยเด็กสัก20-30คน
อืม
ซึ่งเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยเขาก็งงนะว่าเอ๊ะเวลาเขาทำงานทำไมเขาต้องอยากพ่นสีเขาต้องอยากทำโม
ครับ อ่า อ่า ครับ
หมายถึงผมนะเออ
อ่าอ่า
ปั้นคือทำไม
เอาหมายถึงว่า
ทำทุกอย่าง
ไอตอนคุณโพทำงานสมัยเรียนเนี่ย
อ่า
ก็สนใจที่จะทำพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ เราจึงอยากที่จะเป็นทุกอย่าง
อ่า
ทีนี้เมื่อจบใหม่ๆก็ไปทำงานบริษัท บางกอกสแกนเดีย
อ๋อ จบตอนจบนี่คือไม่ได้ทำโรงงานเลย
จบปุ๊บ ไม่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 ครับ
ทำงานออฟฟิศก่อน
ใช่ผมทำงานบริษัทบางกอกสแกนเดียซึ่งเป็นบริษัทของฝรั่ง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในผมทำเป็นฝ่ายประติมากรรม
ครับ ไปอ๋อ
ประติมากรรมหรือก็คืองานปั้นขึ้นแบบออกแบบ
ครับครับ
นะครับแล้วก็เมื่อปี 2542
อือฮึ
ซึ่งมันเป็นภาวะที่ตอนนั้น เศรษฐกิจไทยเริ่มตกต่ำ นะครับเพราะงั้นเนี่ย เรานั่งคิดว่า เอ๊ะทุกวันนี้งานที่เราทำอยู่ในบริษัทเราเนี่ยงานน้อยลง
อ่าอือฮึ
ทีนี้เรามานั่งคิด ว่า ทุกวันเนี้ยเราจะไม่เอาแล้วเราคือผมออกจากบริษัทบางกอกสแกนเดียผมเดินออกตอนเที่ยง
อ่า
ไม่ขอใบผ่านงานเลยนะ
เหรอ
ผมคิดว่าเอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
ไม่รับเงินเดือนแล้วก็คือ
ตอนออกเนี่ย ไม่ได้มีความคิดว่าจะไปทำที่อื่นใช่ไหม
ไม่ได้คิดทำที่อื่นเพราะผมคิดว่าณจุดนี้ที่เราเดินออกไปเนี่ย เราไม่ขอทำงานรับเงินเดือนรับบริษัทเราขอลุยธุรกิจของตัวเอง
ครับ อ่า
ตั้งแต่ปี 42
ทีเนี้ยพอมาเริ่มงานจริงๆเนี่ยในระบบโรงงานที่คุณโพทำเนี่ย
ครับ
บางคนอาจจะมีความท้อความอะไรคุณโพมีไหม
โหถ้าพูดถึงความท้อนะครับ
กับปัญหาที่เจอ อ่าอ่า
โอ้โหเราก็ล้มลุกคลุกคลาน
อ่า
มาหลายปีเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ล้มลุกคลุกคลานมาหลายปีเราก็พยายาม คิดพยายามหาตลาดนะครับคิดว่าเนี่ยเราปั้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย ไอ้ตลาดที่เราจะไปขายเนี่ย
อ่าฮะ
จะไปขายใคร
ใช่ใช่
นะครับคือนี้ เราก็กลับขับรถบางทีก็เหม่อลอยๆเพราะว่าคนเราก็ เส้นค้นหาเส้นทางของตัวเองนะ
ครับ
ทีนี้เราไปมองว่า อบต.เทศบาลหน่วยงานทางราชการเนี่ย
อ่า
งบเข้าทุกปี
อ๋อตอนเริ่มตอนแรกเนี่ยไม่ได้จับงานพวกนี้
จริงๆแล้วงานที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เป็นงานของหน่วยงานรัฐราชการ
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งเราใช้การประมูลแบบ e-bidding
อ่า
ครับ อย่างที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นของ เทศบาลเมืองจังหวัดสุโขทัย
อืม คือเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยของคุณโพเนี่ยงานพวกเนี้ย
นะครับ
งานทั้งซุ้มประตูงานเสางานประตูงานพวกเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
แทบจะทั่วประเทศ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมของคุณโพเนี่ยพอ มุ่งมาจับจุดเนี่ยธุรกิจ เรื่องงานของหน่วยราชการ
หน่วยงานราชการครับครับ
อะไรพวกเนี้ย แสดงว่า มองเห็น
ผมกลับมองว่างบที่ชัดเจนเนี่ยเป็นงบของหน่วยงานทางราชการเนี่ยเป็นงบที่ชัดเจน
อืม อ่าฮะ ครับ
ใช่ไหมถึงเราจะเก็บเงินช้าหรือว่าประมาณการ งานหรือว่าสเปคงานจะสูง
ครับ
เก็บเงินช้าแต่เราได้เงินที่ชัดเจน
อ่า
แล้วงบประมาณ มาทุกปีเรา ทำงานศิลป์อย่างเช่นเสาไฟประติมากรรมป้ายซอยซุ้มประตูเมืองซุ้มเฉลิมพระเกียรติเราอยากให้คนพื้นฐานเนี่ยคนปกติเนี่ยพ่อค้าแม่ค้า
อืม ครับ
ชาวบ้าน
อือฮึ
อาจารย์
ครับ
ครูหมอเนี่ยสัมผัสกับงานศิลป์ได้
คือแทบจะเป็นงานหลัก
ใช่
ที่ทำตอนนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่รับงานอื่น
ใช่ ก็รับงาน
ใช่ไหม
แต่ งานหลักนี่ก็คืองานจากหน่วยงานรัฐ
ครับอ๋อ
หน่วยงานทางรัฐบาลทางราชการ
คือที่เราเห็นวางอยู่เนี่ย แทบจะเป็นชิ้นงานที่ค่อนข้างจะสำเร็จแล้ว
ครับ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 
อ่า เดี๋ยวผมต้องถามก่อนว่า ในการออกแบบอะไรเงี้ยมันเป็นข้อจำกัดไหมในการทำงานพวกเนี้ย
ตรงนี้ทั้งมีทั้งแบบที่เราอ
ฮะ
อกให้กับทางหน่วยงาน
อ๋อ
แล้วก็มีส่วนที่ แบบ
เขาให้แบบมา
ที่เขาให้แบบมาครับมีอยู่สองลักษณะ
อ๋อ ฮะ ก็คือมันถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ามันก็ยังมีความเป็นตัวเราอยู่ในงาน
ใช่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 ครับ
บางส่วน เพราะว่าเราได้มีส่วนออกแบบด้วย
ใช่ครับคือ
เราไม่ได้ทำตามแบบของราชการล้วนๆอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็มีอยู่สองอย่างก็คือเราต้องออกแบบไปเสนอและก็ทางราชการเนี่ย
ออกแบบเองทั้งหมด
ออก
คุณโพทำเอง
ทำเองและก็บางขั้นตอนบางงานก็ขึ้นต้นแบบเองเพราะจริงๆแล้วเราทำงานโดย
ขึ้นต้นแบบเอง
เด็กศิลป์โดยคนศิลปะ
ใช่ใช่
และก็บริหารโดยคนศิลปะเหมือนกันเพราะงั้นจุดต่างๆที่เราจะเข้าไปคุยงานหรือว่า
อ่า
เข้าไปเสนอแบบเนี่ยเราค่อนข้าง
ครับ
ที่จะทำได้ดีกว่าทางบริษัทอื่นบางงานเราเขียนแบบให้เลย
ครับ ใช่ใช่
เอ้าคุณต้องการแบบไหนใช่ไหมเราเขียนให้เลยบางทีคุณ
เราเขียนให้ดูได้
ขึ้นต้นแบบเนี่ยนะเขาไม่ถูกใจเราปั้นให้ดูตรงนั้นเลยนะ
ครับ อ่า
จบแล้วก็จบปุ๊บ
นั่นคือความได้เปรียบของเรา
ได้เปรียบ
ใช่ไหมฮะ
เพราะงั้น10 10 17 18 ปีนี่เรายึดตลาดตรงนี้
อ่า อืม
ผมว่า เราก็ไม่แพ้ใคร
มีเด็กๆอาจจะเด็กๆที่ยังไม่ได้เข้ามาเรียนศิลปะแต่มีความสนใจแต่บางทีพ่อแม่ของเด็กเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะให้ลูกเรียนดีไหมเพราะว่า
ครับ
ถ้าเรียนแล้วทำอะไร บางคนยังไม่รู้
ใช่ นี่เหมือนที่บสปนะ
ใช่ไหมฮะ อ่าอ่า
ตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่ว่าเด็กเรียนน้อยใช่ไหม
ครับ เด็กเรียนน้อยเพราะว่า
ครับครับผม
เขาไม่รู้ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ได้รู้ว่าเรียนมาแล้วมันต่อยอดไปทำอะไรได้บ้างต่อเนื่องไปงานอะไรได้บ้าง
ใช่ อ่า
ซึ่ง มันค่อนข้างจะแคบในการที่จะ ข้อมูลพวกนี้ ไม่ค่อยมีใครที่ให้ข้อมูลที่แบบเป็นหลากหลายให้
ครับ
คนที่มีความสนใจเนี่ยจะได้รู้ว่าเขาเรียนนะจริงๆมันไม่ใช่มีแค่การวาดรูปนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะมันมีตั้งหลายสาขาวิชามีหลากหลายอาชีพที่จะเอามาใช้กับตัวเองได้
ใช่ อืมอืม
ทีนี้ถ้าเกิด อย่างที่คุณโพทำเนี่ยมันมีงานหลากหลายให้ดูเนี่ยถ้ามีคนสนใจว่าอยากจะมาศึกษาอยากจะมาดู อันนี้เปิดรับไหม
ก็ได้ครับ ตรงนี้เราไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับสำหรับ
ฮะ
นักเรียนศิลปะหรือว่า
ครับ
บุคคลทั่วไปที่จะเข้ามาดูการทำงานการอะไรเนี่ยขอความรู้ได้ครับผม
ก็ยินดีที่จะให้ดูขั้นตอนการทำงานอธิบายให้ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ
ในบางส่วนได้ ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้ามีน้องๆสนใจก็ยินดีจะให้ความรู้เข้ามาชมได้ก็เดี๋ยวทางเราก็จะขึ้นสถานที่ขึ้นอะไรให้ในรายการว่าจะเข้ามาชม
ใช่ ให้ความรู้ครับผม ได้ ได้
เดินมาที่ไหนยังไงยังไงเดี๋ยวเราจะขึ้น
ได้ครับได้ครับได้ครับ
สถานที่อะไรให้ก็คุณโพก็ยืนยันว่ายินดีให้ความรู้ยินดีต้อนรับ
ครับ ยินดีต้อนรับครับผม
ครับก็มีหลากหลายจริงๆแล้วมันมีหลากหลายอย่างให้ดูนะฮะข้างในก็เดี๋ยวเราจะไปได้ดูกัน
ครับ ใช่ฮะ ทั้งงาน หล่ออลูมิเนียมนะครับ
อ่า
งานหล่อไฟเบอร์
ครับ
งานหล่อปูนซีเมนต์
อ่า
ครับงานป้ายซอยงานเสาประติมากรรม
ครับ
งานซุ้มประตูเมืองงานซุ้มเฉลิมพระเกียรติของเราพวกนี้ครับผม
อ่า โอเคครับทีเนี้ยผมขอพูดอีกศาสตร์หนึ่ง ของศิลป์
โอเคอ่า
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ทำงานศิลป์
ครับ
คุณโพเนี่ย อีกศาสตร์หนึ่งก็คือมีผลงานเพลงชอบผลงานเพลงทำผลงานเพลง
ครับ
ต้องบอกว่าชอบเพลงชอบดนตรีแล้วก็มีผลงานเพลงของตัวเอง
ครับครับ ครับก
ใช่ไหม็
จริงๆแล้ว ถ้าพูดถึงว่าเด็กศิลปะ
ครับ
เนาะพี่ไอผมว่า
มันมาด้วยกันนะพูดถึง
ใช่ มันจะมาคู่กัน
ใช่ใช่ฮะ
นะครับ 80%แหละ
ครับ
ครับมาคู่กันเราอยู่เราเรียนศิลปะเราก็เฮฮาปาร์ตี้เรื่องดนตรีเรื่องการร้องเพลงนะครับคือมันมาคู่กันเลยศิลปะการเขียนรูปการปั้นและก็ดนตรี
อืม อ่า มันมีที่มาที่ไปยังไงถึงได้มา
มาร่วมกันเลย
มีผลงานเพลงของตัวเอง
จริงๆก็
มีคนชักจูงหรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรยังไง
ต้องพี่ ระบิน
อ๋อระบิเอา
ระบินสองเมือง
ระบิน คุณมาสองเมืองระบิน มาตารี
มาตาลีผมบอกผมก็เป็นรุ่นเดียวกับผม
เขา ใช่เขาเป็นนักร้องนักแต่งเพล่งอ่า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 
ใช ผมก็บอกว่าผมเนี่ยทำงานเกี่ยวกับ
ฮะ
งานประติมากรรมงานซุ้มเฉลิมเกียรติเนี่ยผมอยากได้เพลงแบบเนี้ยที่ว่าสื่อถึงความเป็นพ่อเป็นอะไรเพียงพอเศรษฐกิจเพียงพอพี่
อืม ครับ อ่าอ่า เป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจก็เลยพี่ระบินบอกว่างั้นเดี๋ยวผมจัดให้นะก็เลยได้มีเพลงซึ่งผมพี่ระบินให้ผมร้องหนึ่งเพลง
อ่าอ่า ฮะ อ่า คุณระบินเป็นคนประพันธ์
ใช่ผมก็เรียกแกพี่ระบินจริงๆแล้ว
เนื้อร้อง ทำนอง ครับ
ก็เป็นเพื่อนกัน
ก็ อีกสักครู่เนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ส่วนของนำเสนอเพลงมีมิวสิกมีอะไรให้ดูกัน
ครับ ได้ฮะ
ว่าเนื้อเพลงเนื้อหาเพลงอะไรเป็นมายังไง
ได้ได้ได้ ครับครับครับ
นะฮะ ไพเราะขนาดไหนเดี๋ยว
ก็ทำเต็มที่ ทุกอย่างครับทำเต็มที่ครับ
เราไปชมกันมีเพื่อนๆหลายคนที่
ครับครับ มาช่วยแจม
สนิทกันมาช่วยกันมาช่วยแจมมาช่วย
ใช่ครับก็เป็นความสุขเนาะเป็นความสุขเป็นความสุข
ก็เหมือน ได้มาเจอกันมาร่วมสนุกกัน
ได้ ครับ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 
นะเดี๋ยว เราไปส่วนของไปฟังเพลงกันของคุณโพหรือว่าคุณสมพศเทพแก้วนะฮะ
ครับ สมพศ เทพแก้ว ครับโพคนปั้น
ศิลปินโพคนปั้น
ครับครับครับ
โอเคครับผม
คร
ขอับคุณมากครับคุณโพ
บ ครับสวัสดีครับเพื่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สองมือพอสร้างบนเส้นทางสายนี้ ชีวิตของลูกมีดีสองมือพ่อนี้ประทานให้มา ฟ้าฝนกระหน่ำลำบากตรากตรำถึงต้องเยียวยา เหงื่อไหลอาบแทนกายา อดทนสู้มาไม่เคยจะท้อถอย แดนดงพงป่ากลางไร่กลางนาสุดห้วยทะเล พ่อทำเพื่อลูกทั้งเพ ให้ลูกทุกคนได้สุขโสภา ให้เราอยู่ดีได้มีศักดิ์ศรีไปทั่วโลกา วันนี้ลูกกราบบาทา สองมือวันทาพ่อด้วยหัวใจ สุดฝืนกล้ำกลืนร้องไห้สะอื้นส่งพ่อขึ้นฟ้า น้ำฝนหล่นแทนน้ำตา สิ้นเวลาบนโลกของพ่อ แต่ในหัวใจ สี่ห้องข้างใน ไม่มีใครครอง วันนี้เมื่อสิ้นแสงทอง น้ำตาหลั่งนองไปทั่วแผ่นดิน สองมือสร้างทางตามรอยพ่อสร้างอย่างภาคเพียร เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงขีดเขียนตำราชีวิตอย่างพ่อ ความดีมันสร้างความชั่วละวา ประกันเถิดน้อง พ่อบอกไม่ต้องรักพ่อแต่ขอให้เรา รักกันรักกัน สุดฝืนกล้ำกลืนร้องไห้สะอื้นส่งพ่อขึ้นฟ้า น้ำฝนหล่นแทนน้ำตา สิ้นเวลาบนโลกของพ่อ แต่ในหัวใจ สี่ห้องข้างใน ไม่มีใครครอง วันนี้เมื่อสิ้นแสงทอง น้ำตาหลั่งนองไปทั่วแผ่นดิน สองมือสร้างทางตามรอยพ่อสร้างอย่างภาคเพียร เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง ขีดเขียนตำราชีวิตอย่างพ่อ ความดีมันสร้างความชั่วละวังประกันเถิดน้อง พ่อบอกไม่ต้องรักพ่อแต่ขอให้เรา รักกันรัก กัน สุดฝืนกล้ำกลืนร้องไห้สะอื้นส่งพ่อขึ้นฟ้า น้ำฝนหล่นแทนน้ำตา สิ้นเวลาบนโลกของพ่อ แต่ในหัวใจ สี่ห้องข้างใน ไม่มีใครครอง วันนี้เมื่อสิ้นแสงทอง น้ำตาหลั่งนองไปทั่วแผ่นดิน สองมือสร้างทางตามรอยพ่อสร้างอย่างภาคเพียร เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง ขีดเขียนตำราชีวิตอย่างพ่อ ความดีมันสร้างความชั่วละวังประกันเถิดน้อง พ่อบอกไม่ต้องรักพ่อแต่ขอให้เรา รักกันรัก กัน